ชลบุรีดีดี อี พี นี้บุกแหล่งขนุนสุดว้าว เราจะพาไปตะลุยหนองเหียง แหล่งปลูกขนุนที่ใหญ่ที่สุดในชลบุรี ที่ตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ขนุนลูกโตๆหวานๆ รอเราอยู่เพียบเลยจ้า ขนุนหนองเหียงของดีเมืองพนัส ผลไม้เศรษฐกิจตัวท็อปที่ไม่ได้มีดีแค่ความอร่อย แต่ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร ที่นี่ปลูกขนุนกันบนพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ ไม่ใช่แค่ปลูกเล่นๆนะจ๊ะ เพราะขนุนของที่นี่ขึ้นทะเบียน จี ไอ หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เรียบร้อยแล้วด้วย ปังมากแม่ สายพันธุ์ที่ขึ้นทะเบียน จี ไอ มีด้วยกัน ห้า สายพันธุ์ได้แก่ ทองประเสริฐ มาเลเซีย เพชรราชา แดงสุริยา และทองส้ม ชื่อแต่ละพันธุ์ก็เลอค่า น่าลิ้มลองสุดๆ เราได้เจอกับพี่สมจิต ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ขนุนหนองเหียง พี่เขาเล่าอย่างภูมิใจว่า กลุ่มนี้มีสมาชิก เจ็ดสิบสี่ ราย ทุกคนช่วยกันควบคุมคุณภาพให้เป๊ะเวอร์ ได้มาตรฐาน จี ไอ เอ็ม ผู้บริโภคมั่นใจได้เลยว่าขนุนจากที่นี่ของแท้แน่นอน
จุดเด่นแต่ละสายพันธุ์นั้นก็คืออย่างอย่างทองประเสริฐเนี่ยเราจะได้เลือกความเขียวนะครับเขียวเปลือกนี่เขียวมรกตนะครับก็เปลือกบางสังน้อยนะครับ เนื้อเขาเหลืองทองนะครับสีเหลืองทองแล้วก็หวานกรอบนะครับหวานกำลังดีครับอีกส่วนสายพันธุ์อื่นนั่นก็คืออย่างสายพันธุ์มาเลก็คือเขาจะมีความหวานไม่โดดเด่นครับแต่เขาได้อาศัยว่าลูกใหญ่นะครับแล้วก็อีกสายพันธุ์นึงก็คือทองส้มทองส้มนี่ค่อนข้างลูกค่อนข้างใหญ่สามสิบโลถึงสี่สิบโลทีนี้ ลูกของเขาเนี่ยค่อนข้างใช้อายุเยอะนะครับตั้งแต่เริ่มปลูกก็คือใช้อายุประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีกว่าจะออกผล ครับเมื่อออกผลแล้วเนี่ยมันต้องใช้เวลาความแก่ของเขาอ่ะประมาณหกเดือนครึ่งถึงเจ็ดเดือนฉะนั้นมันใช้เวลาค่อนข้างยาวนานนะครับแล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือแดงสุริยานะครับแดงสุริยาก็ก็โอเคครับแต่ว่าเขาให้ผลผลิตปีละครั้งคือว่าเราต้องดูแลเขาให้ดีว่าทนุถนอมนะครับถ้าปีหนึ่งถ้ามันไม่ดีเลย นั้นเราจะเสียโอกาสนะครับจะเสียโอกาสไปในอีกสายพันธุ์นึงก็คือเพชรราชาเพชรราชานี่ค่อนข้างจะออกลูกดกนะครับลูกดกหวานกรอบพื้นที่ของตำบลหนองเหียงที่เราปลูกขนุนนะครับที่ว่าที่ได้ค่อนข้างจะดีก็คือว่าที่เป็นที่ลาดเอียงซะส่วนใหญ่ถ่ายเทน้ำได้ง่ายเพราะว่าขนุนนะเขาไม่ชอบน้ำเยอะแต่เขาก็ขาดน้ำไม่ได้นะครับแต่ว่าเราฝนตกหนักๆมาไงก็ก็รับได้ครับเพราะว่าน้ำมันลดหลั่นได้ดีกว่าครับถ่ายเทดี
พันธุ์ที่ปลูกเยอะที่สุดคือทองประเสริฐที่มีจุดเด่นเฉียบมาก เปลือกสีเขียวมรกต เนื้อในสีเหลืองทองฉ่ำๆ หวานกำลังดี แถมสั่งน้อย เปลือกบาง เคี้ยวง่าย กินเพลิน อร่อยจนหยุดไม่ได้ นอกจากนี้กลุ่มวิสาหกิจยังเป็นกำลังสำคัญที่รวมพลังเกษตรกรในพื้นที่ พัฒนาให้ขนุนมีคุณภาพ พร้อมส่งออกทั้งในและต่างประเทศ จะขายทั้งแบบผลสด ผลอ่อน หรือแปรรูป ทั้งขนุนทอดสลัดน้ำมัน ขนุนเชื่อม อบแห้ง และที่เห็นชาวบ้านกำลังช่วยกันแกะเนื้อขนุนแบบขมักเขม้นอยู่นี้ คือเตรียมส่งโรงงานทำขนุนอบกรอบแสนอร่อยนั่นเองจ้ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางการสร้างรายได้ให้กับชุมชนแบบยั่งยืนไปเลย ขนุนหนองเหียงของดีจากพนัสนิคม ไม่ใช่แค่ผลไม้ แต่นี่คือความภูมิใจของคนในชุมชน ที่ตั้งใจปลูก ดูแลจนเป็นที่ยอมรับ ทั้งในและต่างประเทศ ใครอยากชิมความอร่อยจากต้นตำรับของจริง ติดต่อได้ที่เพจวิสาหกิจชุมชน จี ไอ ขนุนหนองเหียงได้เลยนะจ๊ะ และอย่าลืมของดีชลบุรีไม่ได้มีแค่ทะเล ขนุนหนองเหียงก็เด็ดไม่แพ้กัน แล้วเจอกันตอนหน้ากับชลบุรีดีดี
ชลบุรีดีดี